ในทีมงานของพี่เล็กจรการพี่เปิ้ลนาคอนนะครับรวมไปถึงพี่หลวงคนเดิมครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube
ในทีมงานของสบุญมีฤทธิ์ครับทีมงานสาวบางแก้ว
ติ๊บตะคนมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด
พี่ดอนสุราษฎร์พี่เอสิงห์ใต้นะครับ
คู่เอกนำรายการช่วงที่ 2 ศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสบดีที่
ทีมงานสาวบางแก้วครับ
5 พฤษภาคม 2565 ที่สนามมวยทีมมวยราชดำเนิน
วัดกันบนเวทีแล้วนะครับหน้าเสือแข่งโป๊กทั้งคู่
เป็นการชกกันระหว่างกระดูกเหล็กออัจฉริยะหรือว่ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวหรือก่อนหน้านั้นก็เป็นกระดูกเหล็กสิทธิ์จอ 110 ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ สูงยาวดีเหลือเกินครับ เขาก็คือแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์หรือว่าแปะยิ้มปอจิรกิจ หรือว่าเสือใต้พลเยี่ยมแสนคือชื่อเดิมของเขาครับ
ไม่ยืนคุยอยู่แล้วครับแพ้ยิ้มทราบดีครับรวมถึงทีมงานด้วยนะครับ
น้ำหนัก 110 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน
เพราะว่ากระดูกเหล็กกับศึกใหม่ที่กอดคอกันมากินข้าวครับไม่ห่างครับ
ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับเสมอกับก้าวประชนลูกบ้านใหญ่ไว้
แต่ตอนนี้ยังครับ ยังดูจังหวะครับยังไม่ออก
1 พฤศจิกายนปี 63นะครับแล้วก็มาแพ้พลอยลุงเพชรทีเด็ด
ไม่มีสับขาด้วยครับซ้าย
99 ล่าสุดกลับมาในรอบเกือบ2
เตะ ขึ้นมาครับ
ปีครับ โชว์ฟอร์มสวยเอาชนะเด็ดขาดปอพงสว่าง ขณะที่แปะยิ้มครับ ต้องบอกว่าฟอร์มหลังนี่สดเหลือเกินครับ มีน็อกยก 4 สลามดำวออุลชาล่าสุดชนะวัชรพลมีนะโยธิน ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับ กระดูกเหล็กได้เปรียบอยู่ 5-4 กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชุมพลอินตยศ
ถีบไว้ก่อนครับกระดูกเหล็ก
โอ้ยอย่าโดนขากล้องกู บนเวทียกที่ 2 ครับแหมชื่อเสียงนี่กระดูกเหล็กมาก่อนครับ
ครับยกที่สองตีอีกทีครับชกหน่อยครับ ไม่ในจังหวะก็สักหมดแล้วนี่
ชื่อเสียงในกรุงเทพนี่กระดูกเหล็กมาก่อนครับแต่ว่า
ของเพชรยินดีที่
ความใหญ่ความยาวของแปะยิ้มจะมีปัญหาหรือไม่ครับ
แข้งขวาครับบังได้กระดูกเหล็ก
นักชกทั้งคู่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยกันครับ
แข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับเอาแข้งขวาของแป๊ะยิ้มครับ
แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ว่าชัยชนะนี่ไปที่นครศรีธรรมราชแน่นอน บนเวทียกที่ 2 ครับเตี้ยกว่าประมาณ 10 เซนนู่นนะครับทางด้านกระดูกเหล็ก ผลงานในอดีตที่ผ่านมาของกระดูกเหล็กครับไม่ต้องพูดถึงครับเคยเป็นดีกรี
เริ่มจะเปิดเกมมาก
เคยครองแชมป์102 ปอนด์ของวิกหมอชิดด้วยครับในอดีตที่ผ่านมา
ถีบไว้ก่อนครับแป๊ะยิ้ม
ปะทะเบอร์ดีๆเบอร์ดังๆมา
หน้านะครับ
มากกว่าทางด้านแปะยิ้มแต่ว่านี้เสียเปรียบรูปร่างครับ
ต้องจิตใจกระดูกเหล็กเอาไว้ครับแล้วก็สร้างจังหวะให้ตัวเองรวมไปถึงทำลายจังหวะของกระดูกเหล็กไปด้วยครับ
กระดูกเหล็ก กระดูกเหล็กคอกลมเกลียวเดิมแล้วครับ ยกที่2ครับพักให้น้ำก่อนครับ
ขยับเข้าไปครับ
ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับคู่นำรายการ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับปล่อยตัวยกที่3ครับ สูงยาวๆอย่างแป๊ะยิ้มครับโอ้โหดูว่าจะเป็นอย่างไรครับปล่อยตัวยก3ความได้เปรียบอยู่แดง 5-3 ครับนี่จิ้มหมัดขวาแต่ว่าเตี้ยสั้นกว่าครับ
ครับยังไม่มีจังหวะ
มึงจะโดนอะไรกูนักหนาวะเนี่ย
ว่าไม่มีสนใจเลยเล็กกว่าก็จริงแต่เก๋าเกม
นี่ครับแข้งซ้ายกระดูกเหล็ก ขยับโยกไปครับทางด้านแป๊ะยิ้มแข้งขวาแม่ยังไม่ชัดเจนครับจังหวะนี้ สลับขา
เบียดเข้าไปครับ
แข้งขวายาวๆถีบซ้ายเบรกไว้ครับ
ซ้ายมาคืนได้ดอกครับ เดินหน้าครับดอกนี้ ยังได้ต่อครับ
แข้งซ้ายมายัดเข่าซ้าย จับในได้เสียบเข่าขวา
ขวาครับ
นี่ครับ
แขนแล้วลงไปที่ดังนะครับหายใจไม่ดีครับกระดูกเหล็กบอกไม่เอาดีกว่ามาอยู่วงนอกครับแต่นอกขยับแกชิงออกก่อนเลยนะครับกระดูกเหล็ก
นี่ครับแข้งขวายังติดบังครับกระดูกเหล็ก
เห็นเลยครับความรักของแป๊ะยิ้ม
แต่ยิ้มต้องเดินเร็วกว่านี้ครับ ถ้าเดินห่างนี่มีโอกาสเข้าร่องแข้งของกระดูกเหล็กได้ครับ เตะขวานี้สวยครับทางหน้ากระดูกเหล็ก เขียวโต้ซ้ายคือ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับจังหวะนี้แข้งขวาติดบัง หมุนออกข้างครับไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับทางด้านกระดูกเหล็ก
ช้างครับช้าง
เกี่ยวรัดจิ้มหมัด 1-2 จับในเสียบเข่าขวาก็ยังไม่ชัดเจนครับ
กระดูกเหล็กครับ ด้วยนะครับฉาบฉวยครับฉวยจังหวะใช้
นี่ครับถีบซ้ายเบรกไว้
แป๊ะยิ้มครับพยายามจะเบียดเข้ามาแล้วครับใช้ความใหญ่ความยาวครับความขี้โหดและแข้งซ้ายติดหน้าทางโอ้โหแต่ว่ากระดูกเหล็กมีศอก
จับในได้จับ รวบใต้ปีกเด้งเข่าขวาแต่ว่าจังหวะมือซ้ายไปเกี่ยวเชือกไว้นิดนะครับทางด้านแปะยิ้ม
ตีเลยนะครับแป๊ะยิ้มแต่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นับไม่เยอะเท่าไหร่ พยายาม
แปะยิ้มพยายามจะโหดนะครับ
เหลือเกินครับ ในการเพชรยินดีมวยอัศดานนท์ครับชิงนางครับกระดูก
พยายามเดินเบียดเข้ามาครับแปะยิ้ม กระดูกเหล็กจิ้มหมัดขวา 1-2 ครับจับใน ลากมาแปะยิ้มขยม ตีได้ไหมครับจังหวะนี้ ก็ยังตีกันไม่ถนัดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
ใหญ่สุดๆครับแปะอุ้ย แล้วก็แจ้งแฟนมวยให้ทราบ
ขยับแย็บหมัดหน้าแล้วก็หมดยกที่3ก็จะพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่4ครับคู่เอกนำรายการต่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่11-8มาดูครับว่ายกนี้ครับแป๊ะยิ้ม อาศัยความใหญ่ความยาวได้หรือไม่ครับ
ค่าชม3,500 บาทครับรวมไปถึงเรียบร้อยครับ
กระดูกเหล็ก พยายามตั้งรับจังหวะ2ครับวางแข้งซ้ายยังติดบังแข้งซ้ายหน้าของกระดูกเหล็กครับ ตั้งรับจิ้มหมัด 1-2 จับในได้แล้วครับทางด้าน นี่ครับ กระดูกเหล็ก เอาความฉลาดมาสู้แล้วครับ IQ สมองมวย รวบใต้ปีกแล้วดันเข้าเชือกรอเวลารอกรรมการมาแยกครับแล้ววางแข้งขวา จับในได้ครับขยับแข้งซ้ายพอได้ครับจังหวะนี้แข้งขวาขึ้นไปยังติดบังเสียบเข่าซ้ายยาวๆโต้ซ้ายคืน เอาละครับเกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ เกี่ยวได้ครับยกหัก แล้วก็เททิ้งลงไปครับจังหวะสุดท้าย
ไม่ต้องคิดอะไรมากครับโดนเตะไปสองที
แปะยิ้มเริ่มแรงขึ้นมาครับเสียบเข่าซ้ายโต้ซ้ายคืน เกี่ยวนี่ครับแล้วก็โดนหักเททิ้งลงไปครับ กระดูกเหล็กนี่กินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับเกี่ยวได้หมัดหน้ากระแทก ยังโต้ไม่ได้ครับจิ้มหมัดขวา 1-2ขยับแข้งขวามาถีบซ้ายไป เอาละเริ่มเกี่ยวไม่ติดแล้วครับกระดูกเหล็ก ฮุกซ้าย แข้งขวาจิ้มหมัด 1-2 เกี่ยวไม่ติดนะครับเอาละครับเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับกองเชียร์เสียง ทางด้านมุมเงินโอ้ย โอ้ยโอ้ย เนี่ยกระดูกเหล็กสู้ด้วยสมองมวยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบอย่างที่เห็นภาพกันแล้วครับ ตีหัวเข้าบ้านไม่แลกไม่ปะทะครับ นี่จังหวะนี้ก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ30 วินาทีสุดท้ายของยกที่4ยังคงเดินต่อเนื่องครับทางด้าน แปะยิ้ม แข้งขวาทีเบรกไว้ แข้งซ้ายจับใน หมดยกที่4ครับพักให้น้ำก่อนครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับ ปล่อยตัวยกสุดท้ายนี่บรรยากาศในเวทีนี่ โอ้โหมั่วไปหมดครับมีทั้งแดงและน้ำเงินครับ
เปิดเกมเดินต่อเนื่องครับแปะยิ้มสองบุญมีฤทธิ์ครับขยับเข้าไป ครับช่วงเช้าบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจเลยครับ แปะยิ้มเองก็มองว่าสี่ยกที่ผ่านมาเดินไว้เยอะครับ ส่วนกระดูกเหล็กก็มองว่าสี่ยกที่ผ่านมาก็ออกแข้งไว้ไม่แพ้กันครับ อยู่ที่กรรมการครับว่าจะชอบแบบไหน
ช่วงเวลาช่วงนาทีแห่งความภูมิใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่ใช้พละกำลังแล้วก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่กันในสี่ยกของการแข่งขัน
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจเลยครับเต้นกันคนละฝั่งแล้วครับ
สถานการณ์ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ
ยกสุดท้าย
ไม่
เวลาอีก2 นาทีครับ
ยิ้ม เดินขยับเข้ามา กระดูกเหล็ก มั่นใจนะครับเล่นเชิงเหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างเต้นเลยครับ มั่นใจทั้งสองคนครับต้องมีคนใดคนหนึ่งคิดผิดแล้วครับ
คือตอนนี้ยังข่มๆนะครับขออีกสักจังหวะนะครับแน่ครับ ใครจะทำใครครับแต่ต่างคนก็ต่างไม่กล้าผลีผลามนะครับคู่นี้ครับ แต่ว่าสีหน้าเวลาก็สำหรับใครดูสำหรับคนดูนะครับก็เป็นเพียงแค่ที่บนเวทีครับแต่สำหรับนักมวยคนดูทั้งสองคนในเวลาทุกวินาทีมีค่าเหลือเกินนะครับ ต้องระวัง ครับต่างคนก็ต่างกลัวที่จะพลาดครับ
กรรมการชูมวยมีประยศก็สับมือสักครู่นี่ชกน็อกเอาท์นะครับ อีก1 นาที 20 วินาทีนะครับของยกสุดท้าย นี่ครับถือว่าต่างฝ่ายก็ต่างมั่นใจ
ต่างฝ่ายต่างเต้นทั้งคู่ครับยืนคนละมุมเวทีแล้วครับ
โอ้โหใกล้เคียงกันมากครับ โอ้โหวงในก็ครับชัดเจนรวดเร็วครับจะแจ้งคนหนึ่งวงในโอ้โห ใหญ่เหลือเกินครับแล้วก็เติมไม่เลิกครับ
สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube ตระกูลมวยครับ
มากครับ แสดงว่ากรรมการครับที่
คู่เอกนำรายการก็กำลังจะจบครับ
ไม่อะไร
สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ครับ มวยนำรายการกำลังจะจบลงครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
มันหายไปครับอาวุธในช่วงสุดท้ายมันหายไปครับ
อีก พี่เทก่อน
เราก็พยายามตะโกนกดดันนะครับหนีอย่างเดียว
หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนไปที่3กันแล้วกันไปชูมือให้แปะยิ้มสอบุญมิตรครับ เอาชนะคะแนนกระดูกเหล็กอเชียไปแบบสนุกสุดมันนะครับ